ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนรักกีฬาทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศนะครับ
ขอเสียงตบมือก่อนครับพี่ขอเสียงตบมือก่อน
ในการจัดการแข่งขัน กีฬา ฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการในงานวันนี้นะครับก็เพื่อนำเงิน ไปถวายเป็น ในงานกฐินให้แก่วัด ญาติ ครับโดยมีพี่อ๊อฟ ชนะพงศ์ เป็นผู้ การนำ นี้ไปถวายแก่ เจ้าอาวาสด้วยตนเองนะครับโดยคุณพี่อ๊อฟชนะพงศ์
เริ่มเริ่มใหม่เลยพี่
ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนพี่พี่น้องๆคนรักกีฬาทุกท่าน ที่ได้ร่วมส่งทีมเข้ามา ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศล เพื่อนำเงินไป ถวายในงานกฐินโดยคุณพี่อ๊อฟชนะพงศ์นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินไปถวายกฐินให้แก่วัดธรรมญาติารามจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพี่อ๊อฟชนะพงศ์ จะเป็นผู้นำเงินทั้งหมดไปถวายแก่พระ อาจารย์เจ้าอาวาสด้วยตนเอง วันนี้ก็มีทีมร่วมแข่งขันทั้งหมดสิบทีม ทีมแรกก็คือทีมแสงเอเอโดยพี่บัณฑิตเป็นผู้นำทีม ทีมช่างพรกาแต โดยคุณช่างพร ทีมที่สามทีมข้อศอกหมาโดยพี่เล็ก ทีมที่สี่ฟ้อนใส่แกนโดยคุณพี่ยา ทีมที่ห้าทีมแสงอินดีโดยคุณพี่ปอ ทีมที่หก วี ไอ พี ครูชัยโดยครูชัยเป็นผู้นำทีม ทีมที่เจ็ดเพื่อนกีฬาโดยคุณพี่ปีเป็นผู้นำทีม ทีมที่แปดทีมพี่แสนนากาโดยพี่แสนเป็นผู้นำทีมที่เก้า ทีมเพื่อนกันโดยน้องบิวผู้นำทีม และทีมที่สิบคือทีมรวมเพื่อน กีฬาโดย พี่อัดนะครับเป็นผู้นำทีม ครับณตอนนี้ไปก็ขอเรียนเชิญนะครับให้มากล่าวถึงวัตถุประสงค์และกล่าวขอบคุณ กับทุกทีมที่มาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ขอเชิญครับ
ขอบคุณครับผม ตอนแรกก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกทีมนะที่ มีจิตเป็นกุศลนะฮะที่จะร่วมบุญกับผมในนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ นะฮะวัตถุประสงค์นะครับที่ที่เขากล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับว่าเราจะเอาเงินไปทำบุญกันนะครับก็จะไปร่วมทำบุญกฐินนะครับแล้วก็ไปเปิดเนตรพระประธานองค์ใหญ่ถือว่าบุญครั้งนี้เป็นบุญใหญ่ครับ บุญใหญ่มากๆผมก็อยากจะเป็นสะพานบุญแล้วก็อยากให้พี่ๆเราที่แบบชอบสานสัมพันธ์ในการเตะฟุตบอลนะครับที่เราก็เคยเตะเคยร่วมทีมกันมาอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้มาร่วมทำบุญในบุญใหญ่ในครั้งนี้ เราอยากทำในสิ่งที่เราชอบ รวมกับการทำบุญไปด้วยนะฮะทุกคนชอบเตะฟุตบอลหมดวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับก็อยากจะขอบคุณทุกทีมนะพี่แสนแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยนะครับที่สละเวลามานะฮะในช่วงเวลาที่ต้องพักผ่อนนะครับได้มาร่วมเตะฟุตบอลกันยังไงผมก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็รับบุญกันในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณพี่เจนกล่าวคำให้โอวาทและเปิดพิธีการแข่งขันขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับเห็นหน้าทุกคนอิ่มบุญอิ่มกุศลนะครับจากสิ่งที่นะครับจะนำนะครับสิ่งที่เราทำกิจกรรมวันนี้นะครับไปมอบนะครับทำกิจกุศลต่างๆก็ขอให้ทุกคนนะครับวันนี้นะครับเล่นกีฬาเนี่ยนะครับเราเป็นกิจกรรมที่เราชอบนะครับก็ขอให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับมีน้ำใจต่อกันนะครับนะก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการทำบุญในวันนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกทีมนะครับตอนนี้ก็ ทำสบายนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเริ่มการแข่งขัน
อ่ะต่อไปก็เป็น
ก็จะถ่ายภาพ
เริ่มการแข่งขันครับสนามที่หนึ่ง
โอเคโอเคพวกเราถ่ายขอรวมรวมรวมถ่ายภาพก่อน
เอาถ่ายภาพถ่ายภาพ
ขอได้เชิญครับขอได้เชิญครับได้เชิญทุกทีมทุกทีม
ถ่ายภาพหมู่ครับพี่ถ่ายภาพหมู่ครับ ติดภารกิจช่วยน้ำท่วม ทีที โอเค ถ่ายภาพพี่ไม่ได้เก็บเสียงขอบคุณครับ คู่ต่อไปครับสนามที่หนึ่งครับสนามที่หนึ่งคู่ต่อไปเลยนะครับข้อศอกหมา เอฟ ซี ครับเจอกับแสงบอลชุดเอ แล้วก็ชักพรครับ
สวัสดีครับเป็นที่คนสี่รายงานข่าวกีฬานะครับฟุตบอลการกุศลนะครับวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับทีมแสงอินทร์ เอฟ ซี เสื้อสีน้ำเงิน พบกับทีมข้อศอกหมา เอฟ ซี ข้อศอกหมา เอฟ ซี นะครับ
อยู่ในเสื้อสีขาวนะครับกับพรสักแกน ช่างพร
ข้อศอกหมาใส่เสื้อสีขาวนะครับ
การแดงก็ขาวน้ำเงินตอนนี้ได้
ใครตั้งชื่อทีมเนี่ยข้อศอกหมาเนี่ย
นี่นี่นี่เจ้าของทีมมันอยู่นี่ครับเจ้าของทีมอยู่ข้างๆเนี่ย
เจ้าของทีม เออใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ออกมาหมายเลข
อ๋อฝั่งตรงข้าม
เจ้าของทีมหันมาอยู่ทีม
ของช่างพรการ
อยู่หำน้อยคอย
อ๋อ
แดงเออ
เธอนะครับ
อ๋อหามาลงเงินฝั่งตรงข้ามไหม
พร มองหาเพื่อน
ใช่แล้วครับ
เข้ามาตรงกลางเอียงมาไปได้สองลูกลูกนี้
ครับข้อศอกหมาเสื้อสีขาวครับได้บอลอยู่นะครับ
อ่า
เอาไงครับคุณท็อปคุณท็อปมาเลยครับข้อศอกหมาข้อศอกหมาสับมองหาเพื่อน
มีโอกาสที่จะทำประตู
ไม่ได้สับนะฮะ
ต้องเขาไปขอโทษขอโพยกันนี่นะครับความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาต้องอย่างนี้นะครับ มันต้องมีการกระทบกันกระทั่งกันบ้าง เพราะใครๆก็ต้องการที่จะไปเตะไอ้ฟุตบอลลูกเดียวเนี่ยนะ กรรมการขยับถอยมานะ
นี่ครับเดี๋ยว
อ่าเอาว่ากันถอยมา
ท็อปท็อปที่สามงบตีใช่
ตอนนี้มีโอกาสนะ
งบตี
ทางช่างพรการแอร์ ก็เป็น
ท็อปตีสามงบตีสี่มาแล้วนะครับตอนนี้ทีมงาน
ทีมงานตีสามเริ่มมาทยอยมา
ที่ นายความสนใจ มีโอกาสยากที่จะเอา
ออกข้างไป เขาส่งมาได้ลูกทุ่มนะฮะ
มีโอกาสทำประตูลูกนี้ ว่ายังไง
บอลเร็วมากนะฮะกล้องแทบไม่ทันเลยนะฮะ
ทับหรือไม่ทับทับบอลหรือไม่ทับก็เป็นการ
แสงอินทร์ เอฟ ซี ได้บอลอยู่
ครับผม
พอง่ายๆ เอกกอง แสงอินทร์ เอฟ ซี ได้บอลอยู่ครับ
เรามาดูกันต่อนะครับ
พอส่งมาได้บอลอยู่แย่งกันกุกกิก แสงอินแสงอินตัดแสงอิน แสงอินได้บอลอยู่
สู้
แสงอิน
ต่อสู้บอลไปแค่ไม่การสับไกลลูกนี้ไป
สับไกลไป
โอ้แต่แต่ลอดขาลูกนี้ไม่ผ่านมาแล้วสิบเอ็ดสิบลูกนี้ไปทางด้านฝั่งซ้ายหมายเลขแปดไปไงคุณบอล
พอส่งมาได้ลูกตั้งเตะ พอกันง่ายๆ พอส่งมาได้บอลอยู่
ตอนนี้พรใส่แขน นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
พอส่งมาวางยาวไหมเพื่อน
โอ้ลูกนี้เข้าไปเอามือกุมขมับว่างั้น เลิกจากการเตะฟุตบอลแล้วจะไปนวด
พอส่งมา เอฟ ซี ฟาวครับ
ไงกันปั่นลูกนี้ไปยังไงประตูเหนียวหนึบกว่ากันนะครับ มาเพื่อนแล้วเดินสั้นๆไปยี่สิบสามแต่มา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 ทำไมเลขห้ามาเลขเขาก็มาตรงกลางหมายเลขสิบแปดสิบแปดมองมาเพื่อนมองมาเข้ามาตรงกลางตรงกลางหมายเลขเจ็ดคู่นี้
พอศอกหมาฟาว ได้ลูกฟรีคิกนะครับ
ครับบอลหรือเปล่าหมายเลขแปดทางด้านช่างบอลกันเร็วที่สองที่สองเข้ามาแต่ไม่ผ่านหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดไม่ไงหมายเลขห้าที่แปดที่แปดไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านโอ้โห
แย่งกันอยู่นะครับแสงอินได้ แสงอินเคาะ แสงอิน
ลูกนี้จ้องมองจ้องมองใช่ไหมล่ะ
ยิงไป
มันต้อง
พอศอกหมา
มึงยิงเป็นด้วยเหรอป๊อป
อ่า เล่นเร็วมาให้ช่างบอลกันแล้วยังไงหมายเลขเก้าลูกนี้ขอลูกนี้ขอโทษเพื่อนมา เอาไปเอาไปเอาไปหมายเลขเจ็ดของ บอลใส่กันที่สิบสามลบไปแล้วเพื่อนสิบเอ็ดสิบเอ็ดโอ้กาส่วนลูกนี้แต่ก็ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูทางด้านช่างบอลกันเองว่ายังไง สับขาออกมาหนึ่งแขวงกันลูกไหนบอกที่ที่สามแต่ไปต่อไปต่อที่แปด
แสงอิน แสงอินวางยาวมาทางเพื่อน เก็บบอลไม่อยู่ครับ
สกัดลูกนี้ออกมา หมายเลขห้าพอใส่แกว่าไม่ได้เข้ามาตรงหมายเลขสิบเอ็ด สูงยาวเขาดีสกัดลูกนี้มามาเพื่อนแล้วลูกนี้โดนแย่ออกมา
เอา เข้ามาเข้ามา
อ่า
เมาแล้ว
เอ้ย
ทุกคน
ใจเย็นเจ็บเจ็บเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เออ
เปลี่ยนตัว
อย่าจิบเด้ออย่าจิบเด้อ
ใครเจ็บปะ
กรรมการได้คาดโทษไปนี่ไปช่วงเปิดถุงเข้ามา
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
กองหลังเมาซะแล้ว
อันตราย ครับไม่เป็นไรนะครับกีฬามันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้ว
เต็มหัว
มีหมายเลขที่สิบสามทางด้านขวนใส่แกนว่ายังไง สั่งการให้เพื่อนขยับไปหน่อย
ยิงเลยยิงตัว
แสงอินวางยาวไหมเพื่อนแสงอิน
สิบแปดว่ายังไงไปมาปุ๊บเข้าไปในประตูเลย สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกนี้มายังไงลูกนี้ดึงออกไปโอ้โหครับหา
พอศอกมาได้ลูก
เอาไม่ยังไง
โยนยาว
ว่ายังไงทางที่สนามของ
แสงอินตัดออกมาให้เพื่อน
แสงอินลี มีโอกาสแล้วมีโอกาสแล้วทางบอลกันแต่เข้าไปตรงช่วงที่หมายเลข
ได้ โอ้ย มึงบังกูแล้วบังบอกแล้วเอฟซีไลน์บอกแล้วซีไลน์
<laughs>
ท่านเปิดเครื่อง
ผู้บรรยายโมโหแล้ว <laughs> ผู้บรรยายจะ
ขันแค้วแล้วนะครับขันแค้วแล้วครับตอนนี้แล้วเอฟซีไลน์
อยากลงเอง
ออกมาลูกนี้แต่ก็ยังโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้
ประตูอัดยิงได้ไว หมายเลขเจ็ดไปขอมันไว้
พอสมาตัดได้พอสมาเคาะกันพอสมาเปิดไปทางขวาให้เพื่อน
ซ้ายข้างเดียว ซ้ายข้างเดียว
พอสมา
ไม่ได้กินหมกปลา
จากซ้ายเลยบอลในการทุบมาต่อสิบแปด
พอสมายิงเข้าไปครับฉลับเข้านะครับ เกมตรงนั้นนะครับ
เอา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 
บอลคู่นี้ถัดมา
พอสมานำแสงเอ็นไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ออกมาสิบสองสิบสอง
ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย
โดนหมายเลขสิบเอ็ดตัวยาวเขาดีลูกนี้ทิ่มไปลูกนี้โดนแย่มา เก็บบอลได้หรือไม่ได้
เอ้ยอย่าแย่งกันให้เสียงกันดิ
หมายเลขเจ็ดออกบอลใส่กันสองลูกนี้ก็ยังไม่ผ่าน เลขแปดเอาอีกเอาอีกเคาะเข้ามาเคาะเข้ามาปล่อยมาสิบเอ็ดไปสิบเอ็ดสิบเอ็ดเข้าเข้าไปก็สองไปไกลลูกนี้สวนกลับไปแล้วลูกนี้เล่นสั้นๆง่ายๆทางบอลคะแนนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ผ่าน เอามา
แสงอินเคาะง่ายๆครับมา
ออกมาเรื่อยมาเรื่อยมาแล้วไปรอดขาเข้าไปเพราะนั้นก็มีก็มีอีกจานหนึ่งไม่ผ่านเอาลงด้วยหมายเลขเจ็ดลูกนี้ปั๊มบอลลงไปปั๊ม
ทางขวา แสงอิน แสงอินคืนไป
ออกไป บอลคู่นี้ทันกันครับ บอลการกุศลตัวจริงแต่ความกระหาย
ขอส่งมาตัดไม่ได้คนสิง
ยิงพี่ป๊อปยิง
แสงอิน
โอ้
ทางกลับขวาหมายเลขห้าของประตูกลาง ไปบอลได้ให้เพื่อนที่มาตอนนี้สวนกลับมาแล้วตอนนี้หมายเลขสี่ทาง ทางบอลคะแนนไปไหน
เออนี่ไฟบังคับโดนบังคับ
มาดู
อาชีคือการอกหักนาทีรักคือการกินเหล้า
เออ
ไปกินหอยอาเซียนน้ำพีอยู่บ่
อ่า
อ่า
เดี๋ยวพาไปเดินสายแดกเลย
ได้หรือไม่ได้ลูกนี้โอ้โห
แสงอินแสงอินเก็บบอลได้อยู่แสงอินมองหาเพื่อน
ตรงกลางหมายเลขเจ็ดบอลไทยแกนว่ายังไง
ของบอลอยู่แสงอิน
ออกมาเพื่อนแล้วคืนกลับหลังมาหมายเลขห้า
คืน โยนมา
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ลูกนี้
กว่าจะปล่อยได้ ของเขากว่าจะ
ออกข้าง
แรง
ปล่อยได้
ไป
ไป
ปล่อยบอลจังหวะเดียวปล่อยมาเปลี่ยนกันเลย
ครับผมหลังจากจบ
เท่าไหร่ล่ะ
คู่นี้นะครับก็จะเป็นการ
ศูนย์ศูนย์มั้ง มันก็ดีอยู่ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์เขานำแล้ว
เขาน้ำแล้ววะ
ขอสองหมานำไปหนึ่งศูนย์นะครับ
แต้มกลับเพียงได้
ขอสองหมา
ก็สองมานำแสงอินบีไปหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ
หนึ่งศูนย์นะครับ
โอ้โหลูกก็ยังไม่ผ่านประตูเข้ามาเต็มลูกนี้เข้ามา
ตอนนี้
เออ
ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน อาจจะหมายเลขเอ็ม
เป็นวีพีเตะก่อน ขั้น
หมายเลขเจ็ดจะผลในการวนไปวนมามองหาเพื่อน
เออวีพีมาขั้นเขาก่อน
หาบอลได้หรือไม่ได้
ขอส่งมาได้บอลอยู่
ออกแล้วเคาะมาเล่นกันง่ายๆทางขวดคะแนนว่ายังไง อยู่อย่างนั้นเคาะมาตรงกลาง
ขอส่งมาได้ลูกฟรีคิกครับ
ลูกนี้ ว่าเป็นการปัดบอลไปได้แค่ประตู ตอนนี้โอ้โหยกชุดเลย บอลไหลกันมาเยอะจะหนักไปหางเครื่องลงไปแล้วตอนนี้
ขอส่งมาตัดมา
ลุดตลอดหลัง กลางบนไหลบนไหลป๊อบเบิร์ดแล้วเนี่ย
บอลใส่แกนไปหางเครื่องชุดที่สองลงไปแล้ว เออ บอลลูดปั่นขึ้นมาข้ามไปเพื่อนจะไปไหนหมดแล้วนั้นโอ้โห เอาละครับวิ่งเร็วนะตอนนี้ทางขอนแก่นแกนกระชากขึ้นมามามาแล้วมาแล้ว มองหาเพื่อนครับไปอยู่ไหนไม่มีคืนกลับหลังไปบอลไปง่าย
ออกหลังไป
ใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่แล้วคราวนี้
แสงอินลง
ออกมากลาง
แกไม่วิ่งเลยจาน แกไม่วิ่งเลยอ่ะ
โอ้โห ย่องย่องไป
ไปได้ไปได้โทษด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
นี่ง่ายๆนะครับบอลใส่แขนตัวนี้สกอร์ยังนำอยู่บล็อกไปตรงกลาง หลังจากที่ปล่อยหางเครื่อง
ข้อศอกหมา ฮุกคิกฮุกคิกอยู่ข้อศอกหมาของบอลได้อยู่ครับ
โอ้มามาเร็วมาไหม
ทีมข้อศอกหมาเอฟซี ข้อศอกหมาเอฟซี
มา
สวนเสา
เขาบอลหนึ่งบอลเป็นเซตเป็นเซต
หลุดมาหมายเลขแปดลูกนี้
ข้อศอกหมาได้บอล ข้อศอกหมา
ถ้าประตูเขาเขาด้วย หนาทิม มันตอบหนาทิมเลย
ไปนะครับยาวไปลูกนี้แต่ไม่ผ่านผู้รักษา
หนาทิมเลยมา
แต่ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูของพวกกันถึงบอล
แสงอินเอฟซี
โอ้โหลูกนี้ขึ้นไปมีโอกาสไหม
แสงอินวางยาวมา
เกือบเกือบพลาดไป เตะมาแล้วมาข้ามมาบอกแล้วแต่เข้ามากลางแต่ไม่เพื่อนหมายเลขแปดหมายเลขแปดแต่ไปยาวไปหรือเปล่าลูกนี้หลังบอลมาได้ทำอะไรได้ เดี๋ยวลองมองหาเพื่อนมา
หมดเวลาขอดูได้เปล่าวะ เออจับครบ
แค่สิบห้านาที
นี่
มันบ่ได้ตั้งตั้งเวลาแม่งมันเออมันต้องตั้งให้เนาะเออมันเปลี่ยนบ่ถึงเลยบ่นี่
นะครับบอลคู่นี้หมายเลขสี่สิบห้าเตะมุมตรงจาก ด้านฝั่งขวาออกมาเพื่อกับทีมขึ้นมาให้หลับลูกนี้ซ้ายหน้าอับลูกบอลลูกนี้เลยมึนตึ๊บเลยว่างั้น
ข้อศอกหมาสับไป
มองหาเพื่อนทางช่วยมาหมายเลขลูกเห็นหรือไม่เห็น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สองแล้ว
แสงอินสวนกลับ แสงอิน
ยิงเองไม่ได้ก็ให้ผู้ต่อสู้ทำประตูให้มากันดู
สับมาไม่มีใคร
สวยพี่สวย
กุกกิกกุกกิกกุกกิกกันอยู่หน้าประตู
ข้อศอกหมาได้บอลอยู่เคาะมาตรงกลาง
สกอร์ขยับมาแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ฉลับออกหลังไป
สี่สิบห้าซัดตูมเดียวเลยลูกนี้แต่ไม่ตรงกรอบ เดี๋ยวเพื่อนกันแอบออกขึ้นไปขึ้นไป หมุนยาวลูกนี้ออกมามาว่ายังไงลูกนี้ โอ้โห หลุดมาตั้งสกัดบอลไว้ลูกนี้สี่สิบห้าบอลออกมามองใน หนึ่งครับบนสวนมาได้แน่นอนมาปล่อยลูกนี้แต่ไม่
ผมมาบางอยู่แล้วคุณเตะผมในเขตอ่ะ
มาครับ
คุณก็ต้องไอ้นั่นแล้ว เตะแรงไม่เตะแรงอ่ะแต่คือว่าคุณเตะอ่ะ
โอ้โหในหนึ่งนาทีทำสองประตู ตอนนี้สกอร์ขยับหนีขึ้นไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้ว
ก็ได้บอลเคาะมา
บอลคู่นี้ขันกันมาก
ให้พี่เมื่อกี้ลูกนั้นน่ะ ให้พี่พี่ยิงไม่ได้พี่ก็ไหลให้แกไอ้เหี้ยไม่เข้าแล้ว
ตอนนี้จะต้อง
เพราะว่ามันลุยไม่ได้เห็นป่ะ
ตีเสมอได้ได้นะครับ
ข้อศอกหมาตัดบอลไปให้ทางขวา
นี่แล้วบอลกันลุยยังไงอ่ะ
เติมมาด้วยข้อไม้หมายเลข
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวก็เสมอ
เจ็ดมองหาเอาเพื่อนมาไหมเคาะ
ต้องยันให้อยู่อ่ะ
เขาเป็นอยู่
นั่นแหละครับหลอก
ยันนะยันอยู่อยู่แล้วแหละ
โดนแซงได้หนึ่งแต่สี่สิบห้าเข้าไป
แต่ถ้าเกิดชิ่งหน้าดีๆอ่ะชนะเลย
มาหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดได้โอกาสจะมาตีน้องว่ายังไง
ยิงแถวสองแล้วชนะเลย
ไม่
ลูกนั้นไอ้เหี้ยแม่งไม่เข้าไอ้สัสเอ้ย รู้ใช่ป่าวว่าจะปัดสามเหลี่ยม แล้วมันปั่นไม่พอไง แล้วกลับแบบแปรเหี้ยไม่อยากจะปั่นเยอะปั่นเยอะเดี๋ยวมันไม่เข้าก็เลยไม่ปั่นไม่
ให้เลย
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่ต้องรับเยอะ
เก็บต่อเนื่องอยู่นะครับ
หลังจากจบคู่นี้นะครับก็จะเป็นพิธีการ
ทีมข้อศอกหมาได้บอล
เปิด การแข่งขันอย่างเป็นทางการ
ยิงติด
แต่อาก็มาได้ทีมีโอกาส
บังไว้ก่อน เก็บบอลไว้ก่อนเลย
ตามหน่อยตามหน่อยข้างหลังอ่ะ
สี่โอ้ตอนนี้
ตามตามตาม ตามยิงยิง
โอ้ยมันหมดแรงแล้วเนี่ย
ตามเลยตามเลยดี
สวยสวย
ตามเราได้
ดันหน่อยพี่ดันหน่อยหลังสองพอ
มาแล้วเล่นไปหมายเลขเคาะไป สี่สิบ
แย่ไปแย่วิ่งเลยแย่วิ่งด้วยเออ
หมายเลขแปดมาด้วย ไปขวางขวาง
ยิงเลย
ส่งใครวะเนี่ย
ยิงเลย ยิง
ได้ครับลูกนี้พลิกออกไปเลย
ใครแล้วเฮียสวยแล้ว
มากกอมาต้องส่องแล้ว
บอลมาทางช่วงนี้ครับมาให้หมายเลขหกว่ายังไง
แม่งบอลมันไม่มาอ่ะ
เอาบอลไป
ทุ่มมันทุ่มไม่
จะ
บ่ถือ
แน่นซ้าย
ไม่มาเสร็จแล้วกลายเป็นตั้งรับไปเลยอ่ะ
เขาทุ่มไม่เป็นครับอาจารย์
เฮ้ยบังเด้ เคลียร์ไอ้ท็อปเคลียร์
ได้แล้วก็ได้ไปหรือเปล่าหมายเลขแปดเคาะ
คนเดียว
ลูกนี้มีโอกาสไหมโอ้ไม่ผ่านผู้รักษาประตู
มงไปไหน ไม่ได้ก็มงขึ้น
สวนกลับไปหรือเปล่าช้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 าสองทำอยู่ส่งมาให้
ไม่ได้ส่องไม่ได้อะไร
ทีนี้เขาเพิ่งลงใช่ไหม
ไม่ผ่านแต่ก็ยังมีโอกาสที่ช่องมาลงมา
ให้ไป
แต่ไม่ได้
หน่อยวิ่งหน้าหน่อย
ดันหน่อย
โอ้ยเร็วไป
ต้องรีบๆแล้วครับไม่เกินนี้ทำเวลาแล้วว่างั้น สิบแปดไปแปดแปดขวางไปห หมายเลขหกหมายเลขหกออกไปหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดไปแล้วของพัฒนาไม่ผ่านก็จะเป็น
ทีมรับสองพอบุกเลยจะแพ้แล้ว
ลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูไป
บุกเลยอ๋อ
ไปยืนอยู่นิ่งทางด้านของ
ผ่านหน้าเลย ดี
เต็มที่ โอ้
โอ้มีแรงวะเนี่ย
โอ้
เบอร์สี่ไม่มีแรง จ้าออกแล้ว
ทำไมอาจารย์ทำไมอาจารย์คนนี้เขา
ไอเบลไอเบลจบไม่ได้เลยว่ะ
ทำไมเขา
ลุ้นต่อตอนนี้ครับกรรมการแอนมาหมายเลขที่สองหมายเลขสองหลบมาได้หรือเปล่าโดนชนไป
เขา
ไล่โดนเจ็บไปได้ครับดูโอกาสสองด้วยซ้ายแต่ลูกนี้ไม่ตรงประตู เดินเร็วไปหมายเลขเจ็ดว่ายังไง
เฮ้ยเน้นของบอลเน้นของบอล
กลับว่ายังไง
มันไม่มีตัวเก็บบอลเลย
แต่ก็ยังไม่ผ่านเออทางด้านของบางการแอนมอง
เออ
เก็บบอลหน่อยดิ
หลังเพื่อน มองมาตรงกลาง มองมาเพื่อน
เก็บบอลหน่อยขอบอลนะ
เกียร์กลับบอล ไว้เลย
นี้แต่ก็ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตู
หนึ่งสองไป
เป็นการเดินลงทุนจากขวา ว่ายังไงยังได้อยู่กรรมการ
ขอบอลกับน้องมาหน่อย
ยังได้เล่นอยู่กรรมการลูกนี้ต่อยยาวขึ้นไปแต่ก็ยังไม่ผ่านไม่ผ่านสวนกลับไปสวนกลับไปแต่โดนมาหมายเลขหกไปบอลได้ลักไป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 นอกนั้นโดนแทงด้านหลังลูกนี้
โอ้ มันไม่มีตัวเก็บบอลบิว
โอ้โห กำลังจะหลุดออกไปโดนไปนะครับ
ฝาไว้ช่างมัน
แม่ มีโอกาสจะหลุดไปตีเสมอ ก็โดนพาดพวกไปนะครับลูกนี้
นี่จาน
หนึ่งศูนย์
มีโอกาสอีกแล้ว สามารถตีเสมอได้หรือเปล่า เรามาลุ้นกันครับ
เก็บไปแล้วนะครับข้อศอกมาได้ลูกฟรีคิกนะครับผม ข้อศอกมารับไกลนะฮะ
ว่า
แต่แลบออกนะฮะ
ศูนย์นะครับ
ก็ได้ไลฟ์สด
ศูนย์
ที่กล้อง
หมายเลขสอง
บอล ดันหน่อยพี่
ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยลมพัดไว้วอยบรรยากาศดีดี
หลังเดียว
อยากชวนน้องไปคลองสี่ อยากชวนน้องไปคลองสี่
หลังสองพอเวลาจะหมดแล้ว
เก็บไปได้ครับข้อศอกมา
ยิงไกลไปเลย
ไปกินปลาคลอใหญ่ ที่นั่นบรรยากาศดีดีอยู่ที่คลองสี่ไปกินปลาคอใหญ่ หากน้องนั้นน่าได้ไป หากน้องนั้นน่าได้ไปกินปลา
เลย
เปิดเข้าไปต้องไม่กลัวมัน
คลอใหญ่ จะติดใจไม่ลืม
กลัวมันทำไม
ไปไหม ไปไหม ไปไหมไปกินปลาคอใหญ่ไปกับพี่ไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปไหมไปกินปลาคอใหญ่ไปกับพี่ไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปไหมไปกินปลาคอใหญ่ไปกับพี่ไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปไหมไปกินปลาคอใหญ่ไปกับพี่ไปไหม ที่นั่นบรรยากาศดีดีอยู่ที่คลองสี่ไปกินปลาคอใหญ่ หากน้องนั้นน่าได้ไป หากน้องนั้นน่าได้ไปกินปลาคลอลอลอใหญ่ จะติดใจไม่ลืม
คะแนนการแข่งขันก็มาแล้วนะครับเป็นคะแนนนะครับ แสงอินทร์
ไปไหม ไปไหม ไปไหมไปกินปลาคอใหญ่ไปกับพี่ไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปไหมไปกินปลาคอใหญ่ไปกับพี่ไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปไหมไปกินปลาคอใหญ่ไปกับพี่ไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปไหมไปกินปลาคอใหญ่ไปกับพี่ไปไหม ที่นั่นบรรยากาศดีดีอยู่ที่คลองสี่ไปกินปลาคอใหญ่ หากน้องนั้นน่าได้ไป หากน้องนั้นน่าได้ไปกินปลาคลอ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 ใหญ่ จะติดใจไม่ลืม จะลืมคลองสี่ไม่ลง แล้วจะลืมคลองสี่ไม่ ลง
คลองสี่ดีจริงๆจ้า